ฝั่งนั้น
ของเราบินถึงพี่มึงบินวิ่งขึ้นไปดับเพลิงเลย
ระวังนะ
ข้างล่างมันข้างล่างหน้ามึงเลยเนี่ยซ้ายมึงเนี่ยสองตัวเนี่ย
ระวังทางสนามบัสใช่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 
โอ้ย
บนสะพาน
โอ้โห สภาพ
โอ้โหพี่ไม่ได้วะ
อ่ะบอกไปละตายก็ตายไป
เนี่ยมีมันมีคนแน่พี่มันมีรถจอดอยู่พี่
มี เอ้า
โอ้ โดนกระทะพี่หมู
โอ้ย ได้นะใช่ใช่ผมว่างั้นอะ
ต้นกล้าเขาบูลลี่ผมอีกแล้วเขาบอกผม0 kill มา2เกมแล้วอ่ะพูดอย่างเงี้ย
เออแล้วบอกเนี่ยต้นกล้าพูดเต็มปากเลยตี้บอสกินนี่ตึงจัดเขาบอกเงี้ย
จริงเหรอ
เรียบร้อยเลยเออคือตีทีมเต็งเลยเขาบอกทีมเต็ง
เองก็เฮียแล้ว2เกมแล้วเนี่ยมึงดูดิมึงดูกดดู history ตัวเองดิ2 เกมแล้วไม่ทำเฮียอะไรเลยทีมเราอะ
เออเต็งเนี่ยเต็งเต็งกล่องเนี่ยของกูไม่เท่าไหร่หรอกมึงดูพวก damage แต่ละคนเนี่ยแต่ละทีมเนี่ยฮัลโหล
อ๋อผมก็ไม่เท่าไหร่หรอก
บอกเลยเน้นแค่ไฮอย่างเดียวไม่เอา
มาเกมนี้เกมนี้เกมนี้
kill ต้องเอา kill นะสรุปต้องเอา kill
เกมนี้เอา
ไม่
นะ
คิวเกมนี้เอาคิว
คือมึงจะเดินงัดทุกตี้แล้วมึงจะชนะทุกตี้ไม่ได้พี่มึงต้องหารอจุดยิงอยู่ดีอยู่เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ แต่หมายถึงว่าเราต้องกระตือรือร้นกับการเก็บ kill แล้วไง
ก็ใช่อันนั้นก็ใช่แต่ว่าการเก็บคิวก็ต้องก็แบบว่าเอาแบบชัวร์ๆดีกว่าอะไรเงี้ยแบบไม่ได้ก็ไม่เอาอะไรเงี้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
มารอบนี้ลงไหน
สู้อย่างมีสไตล์
วงฟ้าพี่
วงฟ้าเหรอ
เอาจริงอันนี้ผมชอบตรงนี้ด้วยใช่ผมชอบตรงนี้
โอเคโอเค
พี่จัดการเลยพี่จัดการ
ไปจัดไปให้พี่พาเล่นเหรอ
ใช่นำเลยถ้าพี่จะลงฟ้าก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยพี่มี
เอาดิเอาซีอยากเล่นก็เอาอยากเล่นก็อยากเอาก็เอาถ้าเหงาก็เหงาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ
เอา พี่นำเลยพี่นำพี่นำพี่นำไม่เอาพี่นำพี่นำพี่นำลงฟ้าเลย
เอา
ไป
วงฟ้าสามตี้อ่ะไปปะ
ไม่ไป
อ่ะโอเคมึงเปลี่ยนไวจังอ่ะ
เป็นท่านสี่ตี้ซียู
ไม่เซนท่านสี่แต่เราจะไปเอาได้ไงไอ้บ้านอะไรมาข้างล่างเนี่ย
มึงไม่พุ่งเหรอ
พุ่งอยู่
ทำไมของกูไม่เห็นพุ่งเลยวะหน้าจอ
มัน ฝั่งนั้นอยู่
ของเราบินถึงพี่มึงบินวิ่งขึ้นไปดับเพลิงเลย
ระวังนะ
ข้างล่างมันข้างล่างหน้ามึงเลยเนี่ยซ้ายมึงเนี่ยสองตัวเนี่ย
ระวังทางสนามบัสใช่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 
โอ้ย
เอาปืนมายิงหน่อย
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
ไปไกลฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเปิดโคโดฝั่งนู้นเปิดโคโดฝั่ง 15ทิศ 15 ทิศ15 ทิศ15บอสลงฝั่ง
มันมีแม็กเซเว่นน่ะข้างหน้าไอ้บอส
หลบมากูอยู่บนป้อมหลบมาฝั่งนี้ มันตายยังมันตายยัง
มันยังไม่ตายมัน
พี่แอกตายอย่าตัวค่ะบอสอ่ะ
มีแม็กเซเว่นตัวหนึ่งค่ายบอสอ่ะ
เรื่องเติมด้วย
บอส
ไปพี่แน็กข้างหลังโดนข้างหลังข้างหลังดักข้างหลังดัก
เอาเมื่อกี้บอยขึ้นไปคนหนึ่ง
ไม่ก็จะขึ้นแล้วแต่ว่าตรงนี้เห็นผมก็ยิงช่วยอยู่ตรงนี้ไง
ก็มันจะขึ้นยังไงมันไม่ถึง
ซีมีคนมาชิดเรา มันเดินเข้าไปในบ้านละ
มันโดดเข้าไปในบ้านแต่ฝั่งนู้นน่ะยิงฝั่ง เยอะเลยพี่ฝั่งนู้นอะโผล่ไม่ได้เลยโหโดนอะสามตัว
โอ้โดนข้างบนดักด้วยเนี่ยไปไม่ได้นะของเราอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มีแต่ปืน
เอาเชี่ยละ
บนสะพานยิง
ไม่เห็นวะ
เออ
ยิงจากไหนวะ
สะพาน
คนสมาธิ
อ้าวโห สภาพ
โอ้โหพี่ไม่ได้วะข้างหลังเข้า
ดาวดาวดาวอุ้ยกูดาวเหมือนกันโถ่เอ้ย
ข้างบ้านดาวแล้วเหรอ
ดาวแล้วข้างบ้านอ่ะ
มาไหมสะพานมาไหม
มันยังอยู่สะพานอยู่
ไม่ได้เอายาไปเอายาไปไม่ได้เอายาไป
อ๋อประสาทจะแดก
ข้างบ้านดาวตรงไหนพี่หมูมันคานไปไหนอะ
มันอยู่ข้างบ้านอยู่ข้างบ้านมันยังคานอยู่ข้างบ้านอ่ะ
มันสองล้อวะพี่มันสองล้อใช่ไหม
ไม่ส่องไม่ส่องแต่ว่าไม่เห็นแต่มันก็โผล่ยิงได้มั้ง
มันโผล่ยิงได้มันโผล่ยิงได้ระวังระวังโอ้โหลูดขึ้นหัวปุ๊บกะว่าจะนั่งหลบแล้ว
เออยังอยู่ที่เดิมอยู่ โอเคมันตายแล้วเก็บได้
ได้มาคิวนึง
เฮ้ยแต่มันยิงได้สิระวัง
อ๋อนี่มันตีบอสเซอร์กูบอสเซอร์พี่
โหมันก็ไม่มีอะไรเลยพี่ <laughs> มันมีแค่แม็กเซเว่นอ่ะโอ้โหยังไม่ไปอีกเหรอวะ
ไม่ไม่นิ่งยาวพี่จะไปไหนได้อะเขาก็อยู่กันนิ่งๆแบบ
มึงโดนยิงอ่ะนะ
กูโดนยิงดิเลือดเหลือ3เนี่ย
เราแหละ
ไปตี้เรามันจนทุกรอบเลยวะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนลง
ลำบากอีกไม่มียาด้วย
สู้พี่เลือดแต่ละคน
เออ ดูดิ กู
เซ็กซี่ชิบหาย
ว่ากูชุบโดนกูโดนชุบเกิดใหม่ก็ยังเลือดเยอะกว่าอีกเนี่ย ไปยังไม่เวรนั่นน่ะ
ยังมั้ง
ไม่พี่มันไป ผมต้องให้ลองวิ่งไปรังเซนทรัลไหมพี่นะผมจะวิ่งสายเซนทรัลนะ
อ่ะ map แรกคือ map เกาะสวรรค์เก่า map เกาะสวรรค์ใหม่แล้วก็ map อันนี้ map ต่อไปแล้ว map ทะเลทรายมึงลงไหนมึงคิดรอเลย
วงฟ้าพี่ ถ้าทะเลทรายนะขอวงฟ้า
วงฟ้าอีกแล้วนี่แค่นี้ก็ยังจะตายเนี่ย
ปั๊มไอวอลมันเอามาคือผมมาเอามาแต่คนปั๊มไอวอลเสือกตายไง
พี่ถ้าพี่จะไปวิ่งกับพี่นายเลย
อ่ะบอกไปละตายก็ตายไป
ต้องออกไปแล้วเนี่ยต้องขยับไปอะ
เป็นไงมีไอวอลเยอะปะสองลูกปะ
เออ
ดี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 เดินต่อเดินต่อกำลังใจหน่อย
โดนวงกัดไม่ได้เนี่ยแม่งไม่มียา เนี่ยตอนนี้ไม่มีใครฟาร์มเลยพี่เอ้ย
ค้างมันค้างอะไรอ่ะนี่ไงครับไม่มีใครฟาร์มอะไรแค่ตีเมื่อกี้แหละ
ก็มันไม่มีใครขึ้นมาเลยทีมเมื่อกี้ก็ไม่ได้ขึ้นมาพี่
มาเก็บยาไปดิ
ถ้ากูได้คาสองกระบอกจะมีลุ้นมากเลย
เอาดิพี่เอาดิ
มันมีกระบอกเดียวอีกกระบอกนี้ไม่มีของแต่งไง
ตอนนี้อะไรก็ได้พี่ ภาวนาให้รอดภาวนาให้รอดอย่างเดียวครับซียูมันลั่นครับกัปตันทีมกูบอกแล้ว สั่งทุกคนได้ยกเว้นสั่งตัวเองครับคนนี้ อยู่ดีๆก็เปลี่ยนแผนตัวเองเฉยเลย
อะไรอ่ะก็บอกไอ้คนหนึ่งวงฟ้านะพี่คนหนึ่งถ้ามึงลงวงฟ้าในตี้แรกนี่เหงาเลยนะตัวเองพูดเอง
อ่ะใช่ไงก็ใช่ไแล้วเสร็จแล้วมึงก็บอกว่าอ่ะวงฟ้าสามอันนะเปลี่ยนไหมอ่ะกูก็บอกอ่ะเปลี่ยนโอเคเปลี่ยน
ใช่
อ้าว
แล้วเสร็จแล้วกูก็นึกว่าจะลงเซนทรัลอ่ะไม่ลงเซนทรัลกูก็นึกว่าจะไปลงไอ้นี่
ตอนแรกผมนึกว่าจะลงเซท่านะเอาจริงพูดตรงๆ
กับ กูก็นึกว่าจะลงเซนทรัลเอาไม่ลงเซนทรัลเอาดับเพลิงเปล่าแม่งอยู่ไปไปมาเอาลงบ้านไม้เฉยเลย
<laughs> ใช่ไปอยู่บ้านไปดีกว่าเลย
ไอ้สัตว์กูมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยความหวังอยู่ที่มึงแล้วตอนเนี้ยถ้ามึงชนะมึงก็จะเขียนประวัติศาสตร์ให้ตัวเองได้อะ
ถ้ากูได้ เอ้ยเขียนประวัติศาสตร์ตัวเองด้วยนะ
ก็มันเป็นเรื่องของยุคนี้อยู่แล้วพี่ก็เหมือนกับการที่มึงเรียนสังคมอ่ะโดยที่แบบมึงเรียนแค่แบบเขาอยากให้มึงจำอีกแบบหนึ่งอ่ะทั้งที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้เป็นแบบนั้นไง
สะพานมีคนมาสะพานมีคนมา
เออซีก็ซีวิ่งมาฝั่งนี้ดิ
สะพานมีคนมาออกซ้ายออกซ้าย
เรามีรถ
สีออกซ้ายขึ้นรถออกซ้ายกัน
เอารถไปเอารถไปแต่ผมเอาขอยากล่องนั้นขอยาหน่อยได้ปะ
ไอ้วอ
ไหนอะ
ไม่ใช่ขอยาขอกระสุน
กระสุน snipe กระสุน snipe วางหน้าบ้านซิว
ไม่เอา 50 นัดก็เหลือแล้ว
เดี๋ยวเก็บให้ละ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  ยาผมหมดแล้วตอนเนี้ย
อะไรพวกเก็บยาไปแล้ว
ไปก่อนไปก่อนยามันหมดแล้วยาน้องบอกขอยาหน่อยยาหมดแล้ว กูเอาบ้านดีกว่า
ฮะ
ดูป้อมจะมีคนหรือเปล่าพี่ป้อม
ไม่รู้
ลงตรงนี้เลยเหรอ
เออลงไหนอะซีเอา
ไม่เล่นตรงนี้จริงอ่ะ
ลงตรงนี้นี่หรอมันโล่งเกินเอาพี่เอา
ยาไหม เอายาไปก่อนนะ
ไม่เอาบ้านเหรอ
แต่มันโล่งเกินนะพี่
ใจเย็นเอาตรงเล่นไปเล่นไหนไปเล่นไหนตอนเนี้ย
ในวงเลย
มันมีเนินกับบ้านอ่ะ คือตรงนี้เราอยู่ได้คือเข้าใจไหมคือคำว่ามันอยู่ได้อ่ะคือมึงอยู่ได้ไปก่อนอ่ะเออ
เนินข้างบนอ่ะเนินซ้ายอ่ะ โอเคพี่
แล้วจะไปเล่นไหนตอนนี้วางแผนวางเลยเนี่ยวางเลยเนี่ยจะเล่นไหนเล่นเลยชี้
ไม่
ยิงไม่ได้กูตาย
เนี่ยมึง mark ได้
กูตาย
แต่เราตาย mark ไม่ได้หรอวะ
มึงดียังไงเนี่ย
ป้อมอยากไปเล่นป้อมอ่ะแต่มันมีคนเอาแน่ๆ
ป้อมเหรอป้อมอยู่ได้
ไอวอลพี่มีป่ะพี่แน็กผมมีไอวอลนะ
ป้อมขอบวง
พี่มีวอล7 ก้อน
ไม่มีนะ
พอดี
กูอยากไปเล่นตรงเนี้ยตรงโรงหินอ่อนตัวเนี้ยคือเรามีรถไงพี่เข้าใจป่ะด้วยความที่มีรถอะ
อ่ะ
ไปซีมา
แต่ซ้ายมือมีบ้านสามหลังก็ระวังด้วยแล้วกันบ้าน
เอออันนี้เข้าใจอยู่ แต่คือถ้างัดป้อมคืองัดอยู่ได้แค่แป๊บเดียวพี่อ่ะงัดไปละถามซีงัดไหมงัดไหม
ฮะงัดได้
ไม่ต้องดูก่อนว่าป้อมมันมีคนหรือเปล่าไงนี่ไงมีมันมีคนแน่พี่มันมีรถจอดอยู่พี่
มี พี่ เอา
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งเสีย
จะดาวแป๊บนึง
โอ้กูยิงติดซีหมดเลยพี่ เออวู
เวอร์เกิน
้
คนเจาะมีคนเจาะเต็มเลย
ใช่มีคนเจาะเดี๋ยวผมเข้าไปขอเข้าไปเฮ้ยพี่ผมโดนพี่แน็ก
เข้าไปทำไม
โดน
ซีอยู่
มันไม่ได้ไปคือไอ้วอลมันตันผมอยู่แล้วก็รูมันหกล้านแล้วก็
ซีเดินออกข้างหลังก็ได้มั้ง <laughs> แล้วข้างหลังซีก็เดินได้ป่าวะ ซีมียาไหม
ขอโคพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี
อยากกันทุกเกมว่ะ
ขอโคไป
ไม่มีเหรอเอาไปเอาไปมีกล่องเดียวกล่องสุดท้ายด้วย
ใช่
ไอวอลไปไอวอลไป
ตี ยาพี่
เต็มเหนียวแล้วว่ะ
ศพซ้าย
พี่หมูลงเล่นไหมพี่ตายครับ
<laughs> พี่หมูลงครับแต่พี่หมูตาย
พี่ตายครับ เฮ้ยแต่คุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเครดิตผมนะถ้าผมไม่มีตัวนั้นให้คุณก็โดนนะครับ
เออได้ใช่ใช่ จริงจริงอันนี้ต้องให้พี่หมูด้วยพี่หมู
แน่ ให้ผมหน่อยครับ
เมื่อกี้กูจะยิงแต่กูยิงไม่
แต่ได้
ใช่ใช่
โดนเลยมันติดซีหมดเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยขวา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 เต็มเลยขวาเต็มเลยฟรีฟรีพี่ฟรี
เฮ้ย เล่นคนหนึ่งเล่นคนเดียวซีนั่งลงเดี๋ยวพี่ยิงเอง ซีไปนั่งข้างในเลยเดี๋ยวโดนข้างหลังยิง
สี่ตัวเลยพี่
อย่ามันหลุดสองหัวไง
นั่งข้างในอยู่นั่งข้างในอยู่ ดูข้างหลังให้ไปเลย
โอ้เสียดายเลยอ่ะพี่หมูซียูเล่นช้า
แม่กูไม่มีมุมยิงเมื่อกี้
เอามีกระสุนจะหมดได้เหรอ
ข้างหลังพี่ข้างหลังพี่ข้างหลังมี300 300มี300มีหลังต้นไม้ต้นไม้300
นู่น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 ลองหัวแตกพี่ สวยครับ
ดาวดาวดาว
ลองหัวแตกซียู
มันชุบกันได้สามตัวเห็นสามตัวนะข้างหลังสามตัว
สามเลยเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่
ถามดิ เชี่ยอะไรวะน่ะ สาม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 
วู้เกมคุณภาพ
สามพี่สามสาม
โอ้ โดนกระทะพี่หมู
อะไรมึงเนี่ย
โอ้ยเจ็บ เป็น
สวยสวยสวย
ข้างหลังกำลังจะเข้ามาพี่แน็กระวัง
สวย ระวังกระสุนหมดอยู่
หลังไม่เข้าเราหรอก คือ
มาแล้วมาแล้ว
เราเล่นห้องเนี้ยเราคิดไปเลยว่ามันไม่เข้าเราหรอก
ตามตามไว้จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เฮ้ย แก๊สเจาะสิแก๊สเจาะ โอ้ยสามตัวสามตัว
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ผมคอยจิ้ม
สวยได้หนึ่ง
เฮ้ยกระสุนอะไรจะหมดว่ะ
กูบอกมึงแล้ว
ซีกระสุนอะไรมาหน่อย
คอยจิ้มอยู่คอยจิ้ม มีเอาไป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 
โยนมาโยนมา
พี่วงแค่พี่สามพี่
เฮ้ยกูเห็นแล้วเรามีรถ
รอมันออกมาก่อนพี่เอาอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน รอหน่อย แน็ก
คันเลยสักคันเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเลย
ไปเลยไปเลยพี่แน็กไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยไม่ต้องรอ
กูไม่มียากูไม่ได้รอ
จอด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 หลบหลังรถหลบหลังรถ
เลยขอโทษขอโทษขอโทษ
สีจะไปจุดไอ้บอลทำไมวะ
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
มียาไหมเนี่ย
2 2พี่ 2 2 2 2
ไม่มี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  ไม่มีไม่มี
2 1 2 1 GU 2 1 2 1มาเล่นเวกเตอร์มาเล่นเวกเตอร์2
เฮ้ย 2 1 2 1
1ปาระเบิดเลยอีกคนนึงกดขวาสวยครับ
ซีมีระเบิดไหมซี
อยู่กดขวาแล้วกดขวาแล้วปีซ้ายสวย
มี
เอาว่ะทีมแบก
โอ้
ทีมแบก ทีมแบกอย่างเดียวครับเกมนี้กัปตันทีม
โอเคโอเค
ตอนตายเป็นโค้ชว่ะตอนตายเป็นโค้ช
โอ้โห
ตอนตายเป็นโค้ช
โอ
อย่างชอบ้จิ้มอย่างเดียวจิ้ม
ซียู แม่ง MVP ทุกเกมเลยว่ะเซ็ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคสผมเอาเคสผมด้วย
มาว่ะเกมนี้มาว่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าผมประทับใจมากเลยนะครับสอง
<coughs>
พี่ต้น
คนต้นเกมคุณได้แชมป์ได้ยังไงอ่ะ
พี่ต้นกล้าเห็นต้นเกมไหมพี่ต้นกล้าเห็น
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นครับผมดูอยู่ครับ
ต้นเกมคิดว่าผมไหม ผมบอกเลยพี่ตัด
เฮ้ยนี่กล้องจับด้วยเหรอต้นเกมอ่ะ
ไปตั้งแต่แรกเลย
จับตอนเหลือสองคนครับ
อ๋อใช่ใช่พี่
อ๋อ
ตัดพี่แบบพี่สรุปได้เลยไหมว่าตายแน่นอนตอนนั้นอะ
คือผมคิดไม่รอดแล้วครับผมคิดไม่รอดแล้วไม่รอดเพราะว่าผมเห็นไม่มียาแล้วแล้วเลือดก็แบบเหลือแค่นิดเดียว
ใช่ ใช่พี่
แต่
ใช่
คุณลืมเห็นชื่อใครไปหรือเปล่าครับที่ยังมีชีวิตอยู่
อ่ะชื่อใครครับ
ชื่ออะไรนะซียุงซียูอะไรนี่แหละมัน
อ่ะ
ตึงสุดไง
<clears throat> ผมเห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่ครับผมแต่ช็อตคุณยิง
ครับนั่นแหละ
sniper นี่คุณกะแม่เขาเดินเข้าวงเลยนะตอนท้ายเกมเนี่ย
ใช่ครับมันมี
ไล่เก็บ
M79 ครับผมต้องตัดมันออก
อ๋อต้องตัดก่อนนะครับผมคือผมอยากรู้แบบมันเป็นจุดพลิกเกมตรงไหนที่แบบให้ได้แชมป์เนี่ย
คือต้นเกมเลยพี่สถานการณ์ต้นเกมที่ช่วยเลย
เอาตรงๆเลยนะพี่
อ่า
ผมหล่อผมหล่อ
โอเคครับผม
โอเคครับย้ายทีมครับ
โอเคครับผมไปด้วยดีกว่านะครับผมเฮ้ยแต่ผมบอกเลยว่าแบบเป็นช็อตที่สุดจริงๆครับที่คุณได้แชมป์นะครับผม
เอา ผมก็ไม่คิดว่าผมจะได้พี่จริงๆเอาตรงๆเลย
เออ ผมก็ไม่คือผมหันมาดูคุณอีกทีนึงอ่ะคุณมาอยู่บนป้อมกลางวงแล้วเฮ้ยผมงงอยู่เนี่ย
เออผม
แต่ตอน
ผมแบบผมมูฟเข้ามาแล้วแบบผมขี่รถเข้าไปชาร์จป้อมอะไรไงแบบเอาปืน sniper สองกระบอกวิ่งขึ้นไปชาร์จบนป้อมเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคได้ครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมที่สามเลยดีกว่าครับเกมที่สี่ได้ครับผมครับครับผม
เออ ครับผม เกมที่สี่ ครับผมครับเป็นไงคำสัมภาษณ์โคตรเอาผมหล่อ